เสาร์อาทิตย์เนาะครับ วันหยุดบ่มีจริงอีกแล้ว ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานเด้อ ได้กลางฟังบ่รู้เรื่องก็ขออภัยเด้อครับ ดีว่าเว้าภาคกลางบ่ค่อยแข็งแรงปานใดเนาะ คันนี้นะครับ เปิด เปิดสวิตช์กับไฟบ่ขึ้น เสียงปั๊มดังบ่ได้ครับนี่ ฟังเสียงนะครับ นี่ครับ เสียงปั๊มดังอยู่ ไฟบ่ขึ้น เป็นแบตก็ได้ครับ นะครับ แต่บ่ดังครับ แต่บ่ดัง ไฟบ่ขึ้น เสียงปั๊มดังอึด แบต แบตรุ่นนี้สกูปปี้นะครับ แบตรุ่นนี้รุ่นนี้ อยู่ตรงนี้เด้อ เป็นแล้ว เดี๋ยวเอามาเช็คกันนะครับ ว่ามันเป็นหยัง